สอนออกกำลังกายท่าลอยตัวหน่อยครับ ผมทำฝึกหลายครั้งแล้ว ท่าลอยตัวแบบไหน สวัสดีครับมาคู่ประเดี๋ยวพกพาวันนี้ผมมินบารยองนะจะมาตอบคำถามให้น้องวันนี้ น้องเขาบอกว่าสอนออกกำลังกายท่าลอยตัวหน่อยครับผมทำฝึกมาหลายครั้งแล้วนี่ผมทำฝึกมาหลายครั้งเป็นยังไงท่าลอยตัวเป็นยังไงน่าจะเป็นท่านี้แหละเพราะว่าถ้าเป็นหกสูงน้องก็คงจะบอกว่าหกสูงอะนะแต่ถ้าเป็นท่าลอยตัวพี่ว่านะก็คงจะหนีไม่พ้นขนานพื้นขาลอยหรือว่า full planche ของเราเนี่ยคือท่าเมื่อกี้ได้เองงั้นก็จัดไปครับผมฮะไปดูท่าลอยตัวที่น้องเขาบอกกันนะครับผมนะในชุดนี้นะฮะเป็น step การฝึกพื้นฐานอ่าเป็น step การฝึกพื้นฐานของท่า planche หรือว่าท่าลอยตัวโดยโดยตรงเลยนะเพื่อนนะอ่าเป็น weight การฝึกของท่ามาโดยตรงนะใครที่ยังมีความแข็งแรงไม่มากพอผมไม่แนะนำให้ฝึกตามนะผมแนะนำให้ไปฝึกพื้นฐานนะฮะให้ไปฝึกพื้นฐานของ street workout ก่อนนะผมนะหรือว่าพื้นฐานของท่านี้ก็ได้นะอ่าส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าพื้นฐานของท่านี้คืออะไรก็คอมเมนต์มาขอเอานะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้วันนี้ก็ไปดูท่าหลักกันเลยนะฮะเลเวลที่หนึ่งนะเกร็งตัวลอยแบบนี้นะฮะยกเข่าแตะอกโน้มตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะฮะนี่อันนี้คือเลเวลหนึ่งเกร็งค้างนับหนึ่งถึงสามสิบครั้งนะฮะถ้าใครทำถึงสามสิบครั้งสามเซตได้แล้วนะก็พัฒนาไปถึงเลเวลที่สองนะฮะมือใหม่ไม่ต้องซีเรียสนะมือใหม่ไม่ต้องซีเรียสทำได้สิบอาจจะสิบนับยี่สิบนับไม่ต้องซีเรียสฮะเดี๋ยวเราแข็งแรงขึ้นจะได้สามสิบนับเองพอทำได้สามสิบนับก็พัฒนา step การฝึกไปเราจะฝึกแบบนี้นะฮะในทุกๆเลเวลของการฝึกเลยเมื่อกี้เลเวลที่หนึ่งต่อไปเลเวลที่สองนะฮะเกร็งตัวขนานพื้นยกเข่าแตะอกนะฮะแล้วก็พยายามโน้มตัวไปด้านหน้าให้หลังขนานพื้นแบบนี้นะเลเวลหนึ่งเรายกได้ประมาณนี้นะฮะเลเวลที่สองเราต้องพยายามยกหลังขนานพื้นแบบนี้นะฮะนับลมหายใจหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยนะให้ได้สามสิบครั้งอันนี้คือเลเวลที่สองอันนี้คือเลเวลที่สองนะฮะส่วนเลเวลที่สามนะเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักด้วยการเปิดเข่าหรือว่าขยับเข่าแบบนี้นะฮะนี่เป็นเลเวลที่สามนะหลังต้องตรงนะไม่ใช่เปิดเข่าแล้วหลังตรงแบบนี้ไม่ได้หลังต้องตรงเปิดเข่าแล้วก็เกร็งค้างนับได้สามสิบนับนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามสิบนับนี่คือเลเวลที่สามพอเราทำเลเวลที่สามนะสามสิบนับได้แล้วนะสามเซตสี่เซตอะไรก็ว่าไปหลังต้องตรงนะหลังไม่ตรงไม่ได้นะเราก็พัฒนาไปหาเลเวลที่สี่อ่าอันนี้คือเลเวลที่สามเราจะเปิดเข่าแค่นี้เลเวลที่สี่นี่เราจะเปิดเข่าเยอะขึ้นนะนี่ละนี่คือเลเวลที่สี่ก็สามสิบนับเหมือนกันฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สามสิบนับให้ได้สามเซตถ้าเราฝึกครบสามเซตเมื่อไหร่เฮ้ย <laughs> ก็พัฒนาเป็นเลเวลที่ห้าเลยนะผมนะอ่ะสมมติขึ้นไปเลเวลเอ่อเลเวลสามเลเวลสี่พอเลเวลที่ห้านี่เราเริ่มจะกางขาได้แล้วให้ขาเรามาพาดกับแขนนะหลังจากนั้นก็ยกขาให้ลอยนะเกร็งค้างไปนับสามสิบนับเหมือนกัน อันนี้คือเลเวลที่ห้า <laughs> ส่วนเลเวลที่หกนะฮะเลเวลที่หกจะเป็นการเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักนะโดยการปรับฟอร์มนะฮะถ้าเราปรับฟอร์มนี่ก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักของท่าฝึกเหมือนกันการพัฒนาท่าฝึกการปรับฟอร์มของท่าฝึกให้สวยขึ้นนี่ก็คือการเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักนะฮะอ่าเลเวลที่หก เหมือนเดิมขึ้นไปก่อนสาม สี่ ห้าแล้วก็หกขาจะเริ่มตึงแล้วเห็นไหมอ่าขาตึง นี่คือเลเวลที่หกนะทำให้ได้สามสิบนับ ทำให้ได้สามสิบนับนะผมนะ พอผ่านเลเวลที่หกได้นะสามสิบนับสามเซตก็พัฒนาไปหาเลเวลที่เจ็ด ไปครับผมอะเลเวลที่สามเลเวลที่สี่ เลเวลที่ห้า เลเวลที่หก เลเวลที่เจ็ดเนี่ย คือถ้าคุณ <laughs> เลเวลที่เจ็ดก็พยายามเกณฑ์ค้างให้ได้สามสิบนับนะคือถ้าคุณไม่ผ่านเลเวลที่หกนะ ให้ได้สามสิบนับผมบอกเลยว่ายากมากที่จะพัฒนาไปหาเลเวลที่เจ็ดนะผมนะยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะฮะน้องชายนะเป็นแนวทางการฝึกนะครับขอบคุณครับ